บอกเขาว่าเอ้ยถ้างั้นอ่ะพัมขอควบ2กะไปเลยนะคะ10โมงเช้าคือห้างเปิดยัน4ทุ่มก็คือห้างปิดกลายเป็นว่าด้วยความงกเงินแล้วก็ความแบบอยากทำเงินนะคะก็เลยแทบไม่มีวันหยุดเลยค่ะจำนวนรายรับที่เราได้นะคะก็คือประมาณเท่านี้เลย สวัสดีค่ะพลัมนะคะแอดมินจากเพจส่งลูกเรียนสิงห์ค่ะวันนี้นะคะพลัมก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวนะคะแล้วก็ประสบการณ์ตอนที่พลัมยังเป็นนักเรียนนะคะอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ ว่าช่วงนั้นเนี่ยพอช่วงปิดเทอมเนี่ยพลัมมีโอกาสได้ทำงานพิเศษค่ะซึ่งงานพิเศษของนักเรียนในประเทศสิงคโปร์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยนะคะก็พลัมก็อยากจะมาเล่าว่างานพิเศษของนักเรียนที่เนี่ยมีประเภทไหนบ้างนะคะมีอัตราค่าจ้างยังไงแล้วก็สุดท้ายพลัมเลือกทำอะไรแล้วก็มีเงินเก็บหรือว่าสามารถสร้างรายได้ณจุดนั้นตอนที่เป็นนักเรียนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือว่าพอมารู้จักการวงการการทำงานพิเศษได้ยังไงนะคะคือต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกว่าเป็นเด็กมีหน้าที่เรียนอย่างเดียวใช่ไหมคะก็คือไม่ต้องไปสนใจเกี่ยวกับการหาเงินหรืออะไรตอนนั้นแต่มันมาเริ่มตรงที่ว่าตอนที่สมัยปิดเทอมค่ะคือตอนนั้นอะสอบเสร็จม.6 แล้วพัมก็บินกลับมาที่ประเทศสิงคโปร์นะคะเพื่อที่จะมาเอาผลการเรียนค่ะแล้วพัมก็คิดว่าตอนนั้นนะพัมจะอยู่ในประเทศสิงคโปร์ไปอีกประมาณ30วันเพื่อที่จะแบบว่ามีเวลามาเที่ยวเล่นกับเพื่อนที่นี่นะคะแต่ พัมก็ต้องผิดหวังค่ะเพราะว่าเพื่อนพัมนะคะที่เรียนมาด้วยกันเนี่ยตอนจบม.6 เขาบอกว่าเขาไม่สามารถเหมือนกับออกไปข้างนอกกับพัมได้ตลอดนะเพราะว่าเขาจะต้องทำงานพิเศษค่ะ ซึ่งมาถึงจุดนี้นะคะพัมก็ตกใจมากแบบเอ้ยทำไมต้องทำงานพิเศษงานพิเศษคืออะไรหรอเพื่อนของพัมที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาก็แบบว่าเล่าให้พัมฟังค่ะว่าการทำงานพิเศษที่นี่นะมันมีรายได้ค่อนข้างดีนะเหมือนกับเพิ่งจบม.6 แต่ว่าสามารถไปทำอะไรต่างๆได้แล้วพัมก็เลยเริ่มสนใจนะคะ แล้วตอนนั้นพัมก็คิดว่าโอเคอยู่ไปก็ไม่มีคนไปเที่ยวด้วยค่ะเพราะเพื่อนเป็นคนดีเขาอยากจะช่วยแบบคุณพ่อคุณแม่หารายได้อะไรเงี้ยค่ะพัมก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะพัมอยากจะลองหางานพิเศษแล้วก็ทำดูบ้างเพื่อที่จะอยากรู้อะค่ะว่ามันได้เงินเท่าไหร่บอกแม่ว่าเนี่ยขอเวลาพัมอยู่ที่สิงคโปร์นะคะประมาณ1อาทิตย์ถ้าหากพัมหางานพิเศษได้พัมก็จะเหมือนหาเช่าอะไรตรงนี้แล้วก็ลองทำงานเก็บเงินดูค่ะตอนนั้นพัมก็ถามเพื่อนเลยว่า งานพิเศษอะมันมีอะไรบ้างแล้วก็ได้เงินเยอะขนาดไหนนะคะถึงมันจะคุ้มกับที่พัมจะต้องอยู่ในประเทศสิงคโปร์ต่อไปมีเพื่อนพัมคนนึงที่สนิทนะคะเขาบอกว่าเขาได้งานดีมากเลยเป็นเหมือน relief teacher นะคะก็คือว่า ในโรงเรียนเนี่ยถ้าหากมีวันไหนเนี่ยมีอาจารย์ที่อาจจะต้องลาหยุดงานอะไรเงี้ยค่ะเขาต้องการคุณครูที่มา คุมนักเรียนแล้วก็เหมือนกับแจกใบงาน แล้วก็คุมความประพฤติของนักเรียนในคาบนั้นๆนะคะ ย้อนกลับไปปีประมาณปี 2013 นะคะ อัตราจ้างของ Relief Teacher โดยกระทรวงการศึกษาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 เหรียญต่อวันนะคะ หรือประมาณแบบเกือบ 2,000 บาท ซึ่งตอนนั้นนะพามรู้สึกว่าเอ้ยสำหรับเด็กที่เพิ่งจบมาม.6 เองนะคะ คือมันเป็นเงินที่แบบเยอะมากๆ แต่ว่าด้วยความที่พัมเนี่ยเป็นเด็กนักเรียน ต่างชาติด้วยนะคะ แล้วส่วนมากคนที่จะเป็น relief teacher เนี่ยเขาต้องการเอาคนที่แบบเป็นคนสิงคโปร์เท่านั้น เพราะฉะนั้นงานนี้ก็เลยปัดตกไปนะคะพัมก็ไม่ได้ ดู แต่หลังจากนั้นเนี่ยพัมก็มาเลือกค่ะว่างานไหนล่ะที่มันจะให้เงินได้มากขนาดนั้น เราก็มาดูงานอื่นก็คือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ งานเด็กเสิร์ฟนะคะ8เหรียญต่อชั่วโมง ก็สามารถทำได้แต่พัมก็ไม่เลือกทำนะคะ เพราะพัมเป็นคนซุ่มซ่าม แล้วพัมก็คิดว่าแบบถ้าพัมจะอยู่ต่อนะคะ อีกเดือนหนึ่งพัมก็ต้องมีค่าเช่า มีค่ากินค่าใช้ ก็เลยไปหาว่าแล้วงานอย่างอื่นอะไรที่ได้8เหรียญต่อชั่วโมงนะคะพัมก็ไปเจองานหนึ่งค่ะ คือเป็นงานพนักงานขายค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะพัมก็โชคดีว่าไปเจอสินค้าตัวหนึ่งมันเป็นที่นวดหน้าของญี่ปุ่นนะคะ แล้วมันค่อนข้างจะราคาสูงก็คือแบบราคาเป็นหมื่นนะคะ เป็นที่นวดหน้ากระแสไฟฟ้าแรก ๆ เลย ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจไปทำก็คืออยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเปิดเป็นบูธเราก็จะแบบว่ามีตู้โชว์อะไรต่างๆ มีหน้าที่ในการ take stock เรียนรู้วิธีการ demo test หน้าให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้นะคะพัมก็เลยได้ rate มาที่ 8.5 เหรียญต่อชั่วโมง ด้วยความที่เราเริ่มแบบงกเงินพัมก็เลยตัดสินใจนะคะ ตอนนั้นเขาขาดพนักงานขาย แล้วพัมก็เลยบอกเขาว่า เอ้ย ถ้างั้นอ่ะพัมขอควบ2กะไปเลยนะคะ 10 โมงเช้าคือห้างเปิด ยัน4ทุ่มก็คือห้างปิดเลยนะคะ ถ้าหากทำด้วยวิธีนี้นะคะ เราจะมีเวลากินข้าวแค่ประมาณ 45 นาทีนะคะ แต่ว่าเราก็จะได้เงินมาประมาณ 10 12 ชั่วโมงเต็มเลย เป็นเงินประมาณเท่านี้นะคะ โอเค ส่วนมาถึงตอนที่ทำงานนะคะ ก็คือว่า งานนี้เนี่ยความยากของมันอยู่ที่ว่าเราจะต้องยืนทำงานค่ะ จริงๆอ่ะเขาไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ มีเก้าอี้สำหรับลูกค้าให้นั่งแต่แบบ ถ้าเราไปนั่งปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเหมือนกับผู้จัดการห้าง อันนี้เป็นห้างสรรพสินค้าในออชาร์ดก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ คือเขาจะมีคนมาตรวจตาค่ะว่าแบบ เอ้ยทำไมเรานั่ง เหมือนเรานั่งแบบว่าอู้งานอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆบางทีไม่มีคนเดินมาค่ะ แต่ว่าเขาไม่อยากให้เรานั่งลงนะคะ ซึ่งพัมก็เลยต้องแบบว่ายืนแบบตลอด 10 ชั่วโมงนั้นนะคะ แล้วคือแบบบางทีนะคะ ก็เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ด้วย ถึงแม้จะไม่มีลูกค้ามาเลยก็ตามนะคะ คือเหมือนกับมันไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่ดีของพนักงานขายประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ยากที่2นะคะ ก็คือว่า การกินข้าวค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกพักกลางวันเนี่ยมันมีแค่แบบ 20 นาที แล้วก็พักเย็น 20 นาทีนะคะ แต่มันไม่ใช่นั่นไม่ใช่ความแย่ของมันค่ะ ความแย่ของมันคือพอเป็นพนักงานขายแล้วทำเป็นกะเดียวไม่มีใครมาเปลี่ยนเลยนะคะ ก็คือว่าเราห้ามกินข้าวตอนช่วงเวลาที่คนปกติเขากินข้าวกันค่ะ เพราะว่าช่วงที่คนเขาพักเที่ยงอ่ะ มันจะเป็นช่วงที่ลูกค้าจะเดินมาแล้วก็มาซื้อของใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะคือเริ่มงาน 10 โมงแต่จะกินข้าวเที่ยงเนี่ยครั้งแรกก็คือตอนบ่าย 2นะคะ แล้วก็ต้องไปกินในเหมือนกับว่า เป็น cafeteria ของพนักงานโรงอาหารพนักงานจะแคบมาก แล้วมันไม่ได้แบบมีอาหารขายนะคะ คือเราต้องเอาอาหารมาเอง แล้วแบบเอาไปอุ่นในไมโครเวฟ แล้วก็แบบมานั่งกินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือรีบมาก แล้วก็ข้าวเย็นเนี่ยก็คือถ้าแบบเป็นช่วงแบบว่า คือ6โมงไปต้นไปเนี่ยห้ามกินข้าวเย็นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามันกินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 2นะคะ ข้าวเย็นต้องกินเหมือนกับก่อน6โมงก็อาจจะแบบไปกินแบบ5โมงกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอย่างที่ 3 เลยก็คืออย่างที่บอกว่าถ้ามีเวลาแค่ 20 นาทีนะคะ ถ้าเราลงไปซื้อข้าวมากินอย่างเงี้ย มันจะไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องแพ็คข้าวมาตั้งแต่ตอนเช้า ซึ่งเราจะบอกว่า อันเนี้ยทำให้เราเข้าใจถึงคนที่แบบหนึ่งคือไม่มีเวลาแทบจะกินข้าว แล้วก็ต้องกินข้าวที่แบบว่าเหมือนทำมาตั้งแต่เช้า คือไม่ได้สดปรุงใหม่ค่ะ คือทุกวันพัมก็จะแบบว่า ไปที่แบบ food court ตอนเช้า แล้วก็ไปซื้อเหมือนข้าวกับสองอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ห้ามเลือกกับที่แบบเป็นกะทิหรืออย่างเงี้ยนะคะ เพราะแบบพัมเคยเหมือนกับว่ากว่าจะกินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเหมือนมีบูดๆ ก็เลยแบบต้องแบบว่าตัดส่วนนั้นออกแล้วก็กินส่วนที่เหลือด้วยความรีบแล้วก็ไปทำงานต่ออะไรซึ่งตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เราก็เป็นพนักงานขายแล้วก็อยากได้คอมมิชชั่นใช่ไหมคะ คอมมิชชั่นเขาก็ให้ประมาณ 5%นะคะ ซึ่งนั้นนะพัมขายเครื่องนวดหน้านี้นะคะ อยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะคะ ก็คือขายได้ประมาณแบบว่า 12 เครื่อง แล้วเครื่องหนึ่งเนี่ยราคาประมาณ550 เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือรวมเป็นเงินประมาณเท่านี้นะคะ นอกจากการทำพนักงานขายนะคะพัมก็ไปค้นพบ งานอีกอันหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นงานที่จริงๆแล้วได้เงินเยอะมากๆนะคะ ในประเทศสิงคโปร์มากกว่า งานพิเศษอะไรอย่างอื่นที่เด็กจบม.6 ตอนนั้นจะทำได้ก็คือการทำติวชั่นนั่นเอง การทำติวชั่นคือการสอนพิเศษเนี่ยแหละค่ะ เชื่อไหมคะว่าประเทศสิงคโปร์ประเทศฮ่องกงเนี่ยเป็นประเทศที่อุตสาหกรรมติวชั่นเนี่ย ค่อนข้างจะเฟื่องฟูมากๆในเอเชีย ดังนั้นนะคะครูสอนติวชั่นเนี่ยข้อดีก็คือว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องอย่างบ้านเราเนี่ยก็คือว่าจะต้องจบหมอจบเภสัชหรือว่าอะไรก่อนนะคะ หรือว่าเป็นครูมาแล้วกี่สิบปีถึงมาสอน แต่ว่าประเทศสิงคโปร์อย่างที่บอกเขาไม่มีบุคลากรเยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคนที่จบแบบม.6 จบม.6 หรือมหาลัยหรือยังไม่จบก็ได้นะคะ ก็คือสามารถมาทำเป็นติวเตอร์ได้ แต่มันจะมี rate ซึ่งเดี๋ยวพัมจะโชว์ rate ตรงนี้นะคะว่าต่อชั่วโมงนะคะว่าก็ขึ้นอยู่กับวุฒิของเรา แล้วก็ช่วงชั้นที่เราจะไปสอนเด็กด้วยนะคะ ว่ามันช่วงชั้นที่เท่าไหร่ ซึ่งเอาพูดจริงๆเลยต่ำๆเลยนะคะ ตอนนั้นน่ะที่พัมจบม.6 ที่นู่นน่ะ ถ้าพัมจะไปสอนแบบว่าระดับประถมเนี้ยค่ะ คือต้องมีเลย 30 เหรียญนะคะ เป็นต้นไป ซึ่งก็เป็นเงินชั่วโมงนึงนะคะ ประมาณแบบช่วงนั้นถ้า rate ตอนนั้นคือแบบ 750 บาทแบบเอ้ย เราเป็นเด็กแล้วเราไม่ได้มีวุฒิพัมรู้สึกว่าอุ้ยมันคุ้มค่ามาก ถ้าเป็นเด็กสิงคโปร์หรือไม่ใช่เด็กไทยพัมจะเน้นสอนคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ค่ะ ชั่วโมงในการสอนเนี่ยคือพัมจะสอนอย่างต่ำๆนะคะ วันละ 6 ชั่วโมง ซึ่งตอนนั้นก็รวมๆกันก็เป็นจำนวนประมาณนี้ พอเห็นเงินจำนวนนี้แล้วพัมก็ calculate นะคะพัมรู้สึกว่าโอ้โหแบบ พูดจริงๆนะคะ ตอนแรกกะว่าจะมาแบบทำงานเสาร์จันทร์ถึงศุกร์เพราะว่าเพื่อนทำงานแล้วเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวกับเพื่อน กลายเป็นว่าด้วยความงกเงินแล้วก็ความแบบอยากทำเงินนะคะ ก็เลยแทบไม่มีวันหยุดเลยค่ะ ก็คือว่า <laughs> ทำงานวันจันทร์นะคะ ถึงวันอาทิตย์ แต่พอด้วยความที่ทำงานหนักขนาดนี้นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับตอนนั้นพัมก็ป่วยไป 3 วันเลยเหมือนกันเหมือนไข้ขึ้นสูงมาก แล้วก็ ตอนที่ไข้ขึ้นสูงก็แบบเหมือนกับไม่มีประกันอะไรก็แบบแทบไม่ได้ไปหาหมอค่ะ ก็คือเหมือนกับว่านอนคุมโปงอยู่บ้านเองอะไรประมาณนี้ ก็แบบหวังว่ามันจะหายแล้วสุดท้ายมันก็หายจริงๆ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบหักโหมเกินไปนะคะ โอเค พอเราพูดถึงเรื่องรายรับไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องรายจ่ายบ้างว่าเป็นยังไง คือตอนที่พัมเป็นนักเรียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกอย่างที่บอกว่ากะจะมาแค่อาทิตย์หนึ่งอ่ะพัมก็ไปนอนบ้านเพื่อนนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเพื่อนพัมเนี่ยน่ารักมากๆเลย เพราะว่าจริงๆประเทศสิงคโปร์นะคะ เป็นประเทศที่ถ้าหลายคนเคยมาเที่ยวหรือไม่เคยมาจะบอกว่าค่าครองชีพมันสูงมาก แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากค่าเช่าบ้านค่ะ ซึ่งถ้าเราจะไปโรงแรมนะคะ หรือจะไปอะไรอย่างเงี้ย คือคืนนึงเนี่ยต้องมีแบบ 2,000 นะคะต่ำๆ เพราะฉะนั้นพัมจะบอกว่าเกรงใจเพื่อนมากๆ เพราะว่าเพื่อนพัมเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีฐานะดีขนาดนั้นแล้วบ้านเขาก็แบบเล็กๆนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังให้พัมเนี่ยไปแพะอยู่กับห้องเหมือนห้องรับแขกอะไรของเขาได้ หลังจากนั้นพัมก็รู้สึกว่าแบบเกรงใจด้วย คือลองไปหาบ้านเช่า บ้านเช่าในสิงคโปร์เนี่ย rate มันจะแบบสูงมากนะคะ 700 เหรียญ 800 เหรียญนะคะ เฮ้ยอยากจะหาที่ที่แบบมันเช่าถูกๆ ซึ่งพัมก็ตั้งงบตัวเองค่ะว่าเช่าถูกสุดนะคะ คืออาทิตย์ละ 100 เหรียญนะคะ แล้วก็เดือนหนึ่งก็คือ 400 เหรียญ ซึ่งราคา 400 เหรียญจะบอกให้นะคะว่ามัน ปกติเนี่ยจะเป็นห้องเหมือนกับว่าคนที่แบบว่ามาทำงานเป็นแรงงานจริงๆ แล้วก็เหมือนกับว่าห้องอยู่กันเหมือนเป็นเตียง2ชั้นอัดๆกันเข้าไป ตอนนั้นพัมก็แบบไม่ได้เตรียมใจไปอย่างนั้น แล้วก็โชคดีว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ป้าเขาแบบบ้านอยู่แบบ อยู่มาเซลิงนะคะ มาเซลิงเป็นสถานีที่อยู่ใกล้กับมาเลเซีย คือชายแดนมาเลเซียกับสิงคโปร์มากกว่าตัวเมืองนะคะ ซึ่งพามาทำงานในตัวเมืองคือต้องแบบว่านั่งรถ MRT ไปเช้าเย็นกลับเนี่ยระยะเวลาบนรถไฟเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ แล้วก็จะไปถึงก็คือในสิงคโปร์มันถือว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะคะ แต่ด้วยความที่อยากจะเก็บเงินแล้วพัมก็เลยบอกวิเนี่ยเป็นค่าเช่าที่ถูกสุดแล้วนะคะ ก็คือเป็นห้องนอนพัดลมนะคะ อยู่ห่างไกลความเจริญสุดๆนะคะ มันอยู่ห่างไกลเนี่ยมันข้อดีของมันก็คือว่าอาหารที่พัมกินทุกเช้าอ่ะมันถูกมากเลยนะคะทุกคนทำ budget ตัวเองแบบอย่างสุดยอดเลยก็คือว่าให้วันหนึ่งนะคะ จ่ายเงินค่าอาหาร ไม่เกินมื้อละ3ดอลเนี่ยวันหนึ่งนะคะ budget ก็คือค่าใช้จ่ายค่าอาหารเนี่ยคือ10ดอลอ่ะอันนี้ก็คือโชคดีที่อยู่บ้าน ไกลก็เลยไปแพ็คอาหารจากที่ใกล้ๆบ้านแล้วมันก็ถูกมีอาหารถูกอย่างนั้นจริงค่ะทุกคนถ้าหากอยากจะประหยัดจริงนะคะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีค่าเดินทางไปกลับนะคะก็รวมๆกันนะคะนี่ก็คือค่าใช้จ่ายแบบ basic ปกติอ่ะจะมีค่าโทรศัพท์อีกนะคะก็คือประมาณนั้นนะคะคร่าวๆแต่ว่าจำนวนรายรับที่เราได้นะคะก็คือประมาณเท่านี้เลยเพราะฉะนั้นหักลบกบหนี้กันไปแล้วนะคะเดือนเดือนหนึ่งนะคะเก็บเงินได้ประมาณ 2,500 กว่าเหรียญนะคะหรือถ้าแปลเป็นเงินไทยนะคะก็ประมาณว่า 6-7 หมื่นบาทเลยนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยพำแบบภูมิใจในตัวเองมากเลยว่าแบบว่าอายุเท่านี้นะคะเราไม่เคยทำงานมาก่อนในชีวิตแล้วงานทำงานครั้งแรกโหงานกระหน่ำไปเลยก็แบบได้เงินเก็บในบัญชีขนาดนั้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ดีๆที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังข้อคิดที่พำได้เรียนรู้จากการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวแต่ไงก็ต้องขอบคุณประเทศนี้นะคะที่เขามี สร้าง facility ดีๆที่ทำให้เด็กเนี่ยสามารถออกมาทำมาหากินช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้ในช่วงปิดเทอมอย่างหนึ่งที่เรียนรู้นะคะก็คือ ความยากลำบากของการหาเงินมาแต่ละบาทเพราะเรามีค่าใช้จ่ายด้วยแล้วแบบหาเงินมาเลี้ยงปากท้องจริงๆโดยที่ไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่มันทำให้เรารู้เลยว่าคนที่เขาแบบทำมาหากินจริงๆอย่างเงี้ยมันต้องใช้ชีวิตยังไงนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดคือสุขภาพต้องดูแลตัวเองเพราะว่าที่พำป่วยไป3วันก็คือขาดรายได้ไปตั้งเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะคิดว่านั้นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่บางทีเหมือนเราขอเงินขอทองไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องแบบว่า เหนื่อยหาเงินมาแต่ว่าเราก็ตอนเราเป็นเด็กอะถ้าเราไม่เคยทำงานเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันลำบากมันก็มี skill หลายอย่างนะคะการเอาตัวรอดการใช้ชีวิตการแบบว่าไปเช่าบ้านอยู่เองอะไรต่างๆมันเลยทำให้พำคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะอันนี้พำไม่ได้ทำช่วงเวลาเรียนนะคะเพื่อนพำบางคนที่ บ้านอาจจะสภาพการเป็นอยู่ไม่ค่อยดีเขาอาจจะทำช่วงเวลาเรียนไปด้วยแต่อย่างพำเนี่ยก็คือโชคดีว่าได้มีโอกาสมาทำตอนช่วงปิดเทอม อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองทำ <laughs> งานพิเศษดูถ้ามีโอกาสหรือว่าอยู่ในประเทศที่มีความปลอดภัยหรือมีระบบอะไรที่สามารถให้เด็กทำงานได้เพราะว่ามันได้สอนอะไรเราหลายๆอย่างที่ในห้องเรียนนะคะมันไม่ได้สอนจริงแล้วแบบวิธีการใช้ชีวิตอะไรด้วยตัวเองด้วยค่ะค่ะแล้วนั่นก็คือเรื่องราวนะคะในการทำงานที่ประเทศสิงคโปร์ของพามตอนที่เรียนหนังสืออยู่นะคะถ้าหากทุกคนชอบนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์อะไรมาต่างๆเป็นกำลังใจให้พามทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ